สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮากลับมาพบพ้อกันอยู่อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมาเด้อค่ะ มื้อนี้นิตยาก็อยู่ที่วัดพระนอนค่ะ มาซอยพ่อแม่พี่น้องทางวัดพระนอนเพิ่นเฮ็ดแนวกระสอบทรายเพื่อจะกันน้ำเข้าไปสู่องค์พระนอนนะคะ เพราะว่าทุกปีน้ำจะท่วมค่ะ เพราะว่าตรงพื้นที่ขององค์พระนอนน่ะเป็นร่องรอยจากการขุดตรวจขุดค้นทางโบราณคดี ก็เลยเป็นที่ราบลุ่มค่ะ ก็เลยต้องเฮ็ดแนวกระสอบทรายกันน้ำไว้เด้อค่ะ เพื่อเป็นการเตรียมพร้อมป้องกันปกป้องตัวโบราณสถานนะคะ บ่ให้น้ำท่วม หลวงตาเพิ่นก็รวบรวมกำลังพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็เตรียมทรายแล้วก็กระสอบไว้ให้แล้วเด้อค่ะ เฮาก็มาซอยร่วมแรงร่วมใจกันในการดำเนินการเฮ็ดก่อกระสอบทรายในครั้งนี้ค่ะ เพื่อเป็นการป้องกัน เตรียมความพร้อมในการรับมือของกระแสน้ำที่จะมาเด้อค่ะ มาบ่มาเฮาบ่ฮู้ค่ะ แต่ว่ามื้อนี้เฮามาเตรียมความพร้อมกันไว้ก่อนเด้อค่ะ ค่ะ การทำงานมื้อนี้ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ แล้วก็พอเฮ็ดงานแล้วค่ะ หลวงตาเพิ่นก็เตรียมบางอย่างไว้ท่าค่ะ อย่างที่เห็นเลยค่ะ
พอสงสัยว่าจะมีผัดหมี่ส้มตำไหม มี
มี
ขาดไม่ได้คือผัดหมี่ส้มตำ
อันนี้คือหลักฐาน
หลักฐานที่แสดงให้เห็นว่ามีทั้งผัดหมี่มีทั้งส้มตำ
ขอบคุณค่ะ
หมูมันตกลงในเวลา
มันตกไปมันมีหมูเลยอันนั้น
เลย พี่แดงได้ผัดหมี่ยัง
หมูทางนี้เด้อ
อ๋อ นี่ส้มตำไปทางไหนก็ได้
ค่ะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศหลังจากการทำงาน ร่วมแรงร่วมใจกันเฮ็ดแนวกระสอบทรายเรียบร้อยค่ะ ก็มาตักผัดหมี่กันกินกันกับส้มตำ ตำบักหุ่งแซ่บๆค่ะ ฝีมือพี่แมทเหมือนเดิม แล้วก็ผัดหมี่ก็จะเป็นพี่มก แล้วก็แม่ๆซอยกันเฮ็ดไว้ท่านะคะ นะคะ ส้มตำวัดพระนอน อร่อยมากๆค่ะ กับผัดหมี่ค่ะ
ส้มตำ
เป็นของดีเมืองโคราชนะคะ ผัดหมี่ ผัดหมี่โคราช จนหมดอะค่ะ กินแบบบุฟเฟ่ต์กันเลยค่ะ
มาเลยค่ะ
อร่อยมากๆค่ะ แซ่บหลายๆ ค่ะ กะมื้อนี้ก็มานำเสนอคลิปพ่อแม่พี่น้องแค่นี้เด้อค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ส้มตำวัดพระนอน บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า